بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته วันนี้นะครับเราจะอ่านหนังสือว่าด้วยเรื่องของสิ่งที่มุสลิมทำไม่รู้ไม่ได้นะครับเราจะเข้าสู่ในเรื่องของหลักศรัทธานะครับก็คือเอ่อเราอ่ะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างไรนะครับหนึ่งเราต้องทุกคนเนี่ยเราต้องศรัทธาว่าอัลลอฮ์นั้นมีอยู่จริงนะครับเราเนี่ยจะต้องศรัทธาการเป็นรูบูบิยะห์ของอัลลอฮ์ของพระองค์ก็คือว่าเราต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้ทรงสร้างบริหารกำหนดประทานทุกอย่างในโลกนี้และโลกหน้าเพียงองค์เดียวอัลลอฮ์เป็นผู้บริหารโลกนี้ว่ามันจะเป็นไปยังไงอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดฝนผู้กำหนดว่าฟ้าจะสว่างหรือจะมืดตอนไหนผู้กำหนดว่าลมจะเดินทางทิศทางไหนอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดริสกีอะไรต่างๆของเราทั้งหมดเราต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับในตัวเรารอบๆตัวเราและทั้งโลกนี้จักรวาลนี้นะครับทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าอันนี้คือความเป็นรูบูบิยะห์ของพระองค์สามเราต้องมีหลักศรัทธาในเรื่องของการเป็นอูลูฮิยะห์ของพระองค์คือเราต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นที่เราจะเคารพกราบไหว้เคารพอิบาดะห์องค์เดียวเท่านั้นโดยที่ไม่ชิริกกับพระองค์และสี่ก็คือเราเนี่ยจะต้องเชื่อเรื่องของการมีอัสมาวะซิฟาตของพระองค์ก็คือว่าเราจะต้องเชื่อในเรื่องของพระนามก็คือชื่อของอัลลอฮ์ใช้เรียกพระองค์นั้นพระองค์ทรงมีชื่อเหล่านั้นจริงๆเพียงองค์เดียวและคุณลักษณะของพระองค์ว่าพระองค์มีหรือทำนั้นพระองค์ทรงมีเหล่านั้นเพียงผู้เดียวไม่มีใครที่จะมีชื่อหรือมีคุณลักษณะเหมือนพระองค์เช่นอัลลอฮ์ทรงมีชื่อว่าอัลลอฮ์ทรงมีชื่อว่าอัลรอฮ์มานผู้ทรงเมตตาอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงเมตตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอัลลอฮ์มีทรงอัลรอฮีมผู้ทรงกรุณาปราณีอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงกรุณาปราณีที่สุดรักเราที่สุดรัก ทุกๆคนมากที่สุดไกลเพื่อนนะครับอีหม่านเนี่ยอะไรคือสิ่งอะไรนะอะไรอะไรคือสิ่งที่ทำให้อีหม่านของอีหม่านอีหม่านของเราเพิ่มนะครับการที่อีหม่านของเราเพิ่มก็คือว่ามันจะทำให้เอ่อเพิ่มเนี่ยโดยการเชื่อฟังต่อพระเมตตาของอัลลอฮ์เชื่อฟังต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการที่เราทำดีมันทำให้เราอีหม่านเพิ่มมันทำให้เรามีความสุขและในขณะเดียวกันสิ่งที่ทำให้อีหม่านเราลดหรือสิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์ก็คือการที่เราเชื่อฟังในสิ่งที่ชัยฏอนและปฏิบัติสิ่งที่ฝ่าฝืนผู้ทรงเมตตาเช่นการที่เราเนี่ยคือไปทำร้ายคนอื่นการที่เราไปทำร้ายสัตว์การที่เราไปรังแกเพื่อนการที่เราไม่ละหมาดการที่เรา ต่อว่าพ่อแม่ การที่เราทำร้ายอะไรต่างๆ ก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยคือไปเชื่อฟังอัลลอฮ์ เอ้ยโทษที เราเนี่ยไปเชื่อฟังชัยฏอน หรือฝ่าฝืนอัลลอฮ์ ทำให้อีหม่านเราลด ทำให้เราไม่มีความสุขนะครับ อีหม่านเนี่ยมีกี่อย่างนะครับ อีหม่านเนี่ยคือมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าอย่างนะครับ แต่สิ่งที่อีหม่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อันดับสูงสุดก็คือคำกล่าวว่า <coughs> ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีผู้ที่คู่ควรแก่การ
เคารพฉัน
อิบาดะห์นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น และอีหม่านที่อยู่ในแขนงก็คือประเภทที่ต่ำที่สุดก็คือการขจัดสิ่งอันตรายออกจากถนน และความละอายนั้นเป็นส่วนหนึ่งเป็นเป็นประเภทหนึ่งของอีหม่าน หมายถึงว่าการที่เราเนี่ยคือเอาสิ่งของออกจากท้องถนน เอาหนามออกจากท้องถนน เอาขยะเก็บขยะไป และเราเชื่อว่าการที่เราเก็บขยะนั้น อัลลอฮ์จะให้ผลบุญ อัลลอฮ์จะทรงรักเรา ไอ้นี้แหละถือว่าเป็นอีหม่าน ทำให้เราเนี่ยมีอีหม่านเพิ่ม ทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราเองจะต้องรู้จักอัลลอฮ์เยอะๆ ทั้งรู้จักอัลลอฮ์ในด้านที่อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงควบคุมทรงดูแลทรงกำหนดทุกอย่าง ทั้งในด้านในเรื่องของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น อูลูฮิยะห์ และทั้งในด้านว่าเราต้องเชื่อว่าชื่อของอัลลอฮ์และคุณลักษณะของอัลลอฮ์นั้นเป็นของอัลลอฮ์จริงๆ และไม่มีใครเหมือนนะครับ ไม่มีใครเทียบเคียงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เราต้องเชื่อว่าอีหม่านของเราเนี่ยคือมีเพิ่มและก็มีลด การที่ทำให้อีหม่านเพิ่มก็คือการที่เราเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำดี การบริจาคทาน การซิกเกต การละหมาด การทำดีอะไรต่างๆ ก็คือจะทำให้อีหม่านเราลด อีหม่านเราเพิ่มและมีความสุข